คุณรู้ไหมว่าการกินกล้วยเป็นอาหารเช้าตอนท้องว่างทุกวันอาจเปลี่ยนแปลงสุขภาพของคุณไปอย่างไม่คาดคิด แต่ที่น่าประหลาดใจคือมีผู้เชี่ยวชาญสุขภาพบางกลุ่มที่เชื่อว่าการกินกล้วยในช่วงเช้าอาจไม่เหมาะสมกับทุกคน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักลืมไปใครควรหลีกเลี่ยงและทำไม มาเปิดโลกมุมมองใหม่กันเลย สี่ ประโยชน์ที่คุณอาจไม่คาดคิด เมื่อกินกล้วยเป็นอาหารเช้าตอนท้องว่าง หัวใจแข็งแรงขึ้น กล้วยมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งเป็นสารสำคัญในการควบคุมความดันโลหิต การกินกล้วยในช่วงเช้า ช่วยให้ร่างกายดูดซับโพแทสเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง แต่คุณรู้ไหมว่าการกินกล้วยรวมกับอาหารอื่นๆบางชนิด อาจทำให้ระดับโพแทสเซียมสูงเกินไป มาพูดถึงเรื่องนี้ในบทสรุปดีกว่า ระบบย่อยอาหารราบรื่น ไฟเบอร์ในกล้วยช่วยให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ผู้ที่มีปัญหาท้องอืดอาจรู้สึกดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่คุณเคยคิดไหมว่าการกินกล้วยที่ยังไม่สุกอาจทำให้เกิดปัญหาท้องผูก มาพูดถึงเรื่องนี้ในบทสรุปดีกว่า พลังงานสูงตลอดวัน กล้วยมีคาร์โบไฮเดรตที่ดูดซึมได้ง่ายช่วยให้มีพลังงานร่างกายสูงตั้งแต่เช้า แต่คุณรู้ไหมว่าการกินกล้วยมากเกินไปอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มาพูดถึงเรื่องนี้ในบทสรุปดีกว่า ภูมิคุ้มกันแข็งแรง วิตามินซีในกล้วยช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แต่คุณรู้ไหมว่าการกินกล้วยเพียงผลเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะเสริมวิตามินซีให้ร่างกาย มาพูดถึงเรื่องนี้ในบทสรุปดีกว่า คำเตือนและข้อควรระวัง แม้กล้วยจะมีประโยชน์มากมาย แต่การกินกล้วยในช่วงเช้าอาจไม่เหมาะกับผู้ที่มีปัญหากระเพาะอาหารควรกินหลังจากรับประทานอาหารมื้อเบาๆนอกจากนี้ควรเลือกทานกล้วยสุกและหลีกเลี่ยงการกินมากเกินไป คำถามท้าทาย คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการกินกล้วยเป็นอาหารเช้าตอนท้องว่างเป็นวิธีที่ดีในการเสริมสุขภาพ หรือคุณคิดว่ามีอาหารอื่นที่เหมาะสมกว่า มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์เลย